พอใจทำอะไรลูก หืม ทำอะไร ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น หืม เข้าไปไม่ได้ ปิดประตู หืม ประตูปิดอยู่ เข้าไปไม่ได้อันเลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมา น้อง น้องเลี้ยวกลับมาเร็ว แล้วเลี้ยวกลับมา เข้าไปไม่ได้ หืม เอากล่องมาด้วยเอากล่องมาด้วยนะกล่อง ป้อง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 มา กลับมาด้วย เอากล่องป้องป้องกลับมาด้วยเร็ว อือหือ กล่องกลับมาเอากล่องกลับมา อือหือ